สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เคารพ พบกับลุงสงเช่นเคยนะครับในช่องลุงสงค์ YouTube นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับอากาศค่อนข้างร้อน ลุงสงจะพาไปกินมันเดือยที่รัตภูมินะครับ ของอร่อยย่านรัตภูมินะครับอร่อยที่สุดในย่านนี้นะครับเดี๋ยวตามลุงสงไปกินมันเดือยที่สี่แยกคูหารัตภูมินะครับว่าของเขาอร่อยอย่างไรบ้างนะครับ ตามไปเลยร้านมันเดือยนะครับตั้งอยู่บนถนนยนตราการกำธรบริเวณสี่แยกคูหาทางไปสตูลนะครับ ห่างจากสี่แยกคูหาประมาณ300เมตรนะครับ ชื่อร้านมันเดือย by กุ๊กเก๋นะครับ
ถึงแล้วนะครับหน้าร้านมันเดือย นะครับมีรูปมันเดือยใหญ่ๆอยู่หน้าร้านนะครับมันเดือย by กุ๊กเก๋ครับ เครื่องปรุงหน้าร้านนะครับเมนูของร้าน มีหลายเมนูหลากหลายนะครับแต่ที่ ชื่นชอบก็คือมันเดือยและก็มันเดือยหน้าไอศครีมนะครับ วันนี้ร้านกำลังยุ่งอยู่กับการรับออเดอร์จากลูกค้า นะครับลูกค้าจะมาสั่งไปทานกันที่บ้านนะครับ แก้วละ20 บาทเองครับ แก้วละ20 บาทเอง ส่วนประกอบของมันเดือยประกอบด้วยนะครับลูกเดือยต้มถั่วขาวต้ม สับปะรดเชื่อม มันสำปะหลังเชื่อม น้ำตาลเชื่อมนะครับแล้วก็น้ำกะทิสดนะครับ และเติมความอร่อยด้วยน้ำแข็งครับ มากลูกค้าจะสั่งไปทานที่บ้านนะครับ
มัน เดือยนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำสับปะรดค่ะ
แก้วละ20 บาทเหมือนกันนะครับทานที่บ้าน
40 บาทค่ะ
เป็นแก้วพลาสติกใส่ไปทานกันที่บ้านนะครับ
วันนี้มีลูกค้ามากินมันเดือยนะฮะตอนเที่ยงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไป
นี่ไงฮะ ทานที่ร้านก็แก้วอย่างนี้ครับ 20 บาทเหมือนกัน
ลองสัมภาษณ์ลูกค้าร้านมันเดือย ดูนะครับมันเดือย by กุ๊กเก๋ว่าเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ มันเดือยที่นี่เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะอร่อย
ครับมาบ่อยไหมครับมาบ่อยไหม
มาวันนี้วันแรกแต่ว่าที่เขาซื้อไปฝากก็ซื้อจากที่นี่ค่ะ ก็เลยวันนี้ผ่านมาก็เลยแวะมาค่ะ
โอเคครับ ครับ ขอบคุณมากอยากให้ร้านทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหม
บรรยากาศดีแล้วค่ะ
บรรยากาศดี
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
เจ้าของร้านก็พูดน่ารักค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับราคาเป็นไงบ้างครับราคาเหมาะสมราคาไหม
เหมาะสมค่ะกับที่เราไปกินหาดใหญ่คือวันนี้เหมาะ
ครับ อยากบอกผู้ชมทางบ้านยังไงบ้างครับ
เออ
ถ้ามารัตภูมิให้แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ อยู่ก่อนจะถึงสี่แยกคูหา
โอเคขอบคุณมากครับมารัตภูมิแวะมากินที่นี่ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ก่อนถึงสี่แยกคูหาทางไปสตูลนะครับ
ปัจจุบันร้านยังบริการผ่านแอป and Delivery นะครับ บริการส่งถึงบ้านนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งผ่านแอปได้เลย
สวัสดีค่ะ ร้านมันเดือยนะคะ เจ้าของร้านนี้ชื่อเก๋นะคะ ร้านอยู่ฝั่งไปรัตภูมิจากสี่แยกคูหามาแล้วก็เลี้ยวไปรัตภูมินะคะ ประมาณ 200 เมตรค่ะ อยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวจีนจุกปาก แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับร้านพี่แมวขายข้าวแกงค่ะ ว่างๆก็แวะเชิญมาทานมันเดือยกันนะคะ ที่ร้านจะเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึง วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาปิดก็ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ เวลาเปิด 9 โมงครึ่งค่ะ แวะถ้าผ่านมาก็แวะได้นะคะ
เมนูที่น่าสนใจมีอะไรบ้างครับ
เมนูนี่น่าสนใจก็มีมันเดือยกะทิสดค่ะ แล้วก็เป็นมันเดือย เป็นไอติม แล้วก็ใส่เครื่องมันเดือยค่ะ แล้วก็เป็นมันเดือยอะค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ